ขึ้นเลย อัดพลังใส่เต็มที่เลยอาจารย์ เทวดาสั่งไงถอดผ้าเขาก็ถอด <laughs> จิตระเบิดถึงจะว่างมากตอนมันระเบิดตู้ มันว่าง ว่างรีบดึงดึงสติกลับมา ว่างปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดนิมิต นิมิตเดี๋ยวก็พรหมลอยมาเดี๋ยวก็พญานาคลอยมา อะไรลอยมาก็เป็นเลยแหละ เหมือนมีพระองค์หนึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงตาเมื่อเจ็ดปีก่อน ชื่อว่าครูบามังกร จิตเขาระเบิดเนี่ย โอ้โหเป็นมังกรลอยมาถึงเรียกว่าครูบามังกรเขาก็เลยรับเอามังกรตัวนั้นมาเป็นตัวเขา ขึ้นเลย ระเบิดครั้งที่สองกลับไปเห็นภาพหงส์ขึ้นมา ก็เลยเป็นหงส์ด้วยมีสองตัวเลยเขา จริงๆเวลาเวลาลงจากถ้ำมาเนี่ย มันเขาต้องใช้หงส์ไง เวลาจะขึ้นขึ้นเขาเนี่ยก็ใช้มังกรตอนเขาขนน้ำไปให้กู จริงๆมึงคิดดูยี่สิบกว่าโลมันวิ่งได้นะ จริงวิ่งไปเอาน้ำใส่เป้ใส่หลังนี่ผ้านะ กูก็ได้กินเพราะมังกรเนี่ย <laughs> และตอนเย็นมานี่ เขาก็นึกว่าเขาเป็นพระอรหันต์แล้วนะเขาบอกว่าเขามี ญาณทัศนะพิเศษด้วยรู้นั่นรู้นี่สารพัด เขาก็มากราบวันนั้นเขาถือเอาไปเอาเอ็มร้อยมาให้กูตอนเย็นตอนเย็นเขาจะถือเอ็มร้อยมา ผมอัดพลังใส่เต็มที่เลยอาจารย์ เปิด เอ้าคิดให้เต็มที่กูก็ซัด ซัดแล้วเขาบอกนอนลงผมจะอัดพลังให้ กูก็นอนเขาก็ซัดกูนวด เล่นกูนอนหลับแล้วกูบอกมาใหม่นะมาทุกวัน โอ้มันนวดดีมากเลย จริงๆแต่พอนี้กูก็เริ่มเบื่อแล้ว เริ่มมีอะไรพี่แปลกๆแล้วพระวัดนั้นน่ะ นะกูก็เลยหนีมาช่องเม็กเนี่ย พอกูหนีออกมาพระอรหันต์ร้องไห้อยากสึก สึกหมดเลย นะ เพราะนี่คือจิตระเบิด ความว่างเนี่ย ว่าง ถ้าเข้าไปสู่ความว่างจริงๆเนี่ยมันจะเกิดนิมิต นะนี่องค์ที่นั่งอยู่กับกูกูจับสึกสองสามครั้งแล้ว เพราะไปว่างในความว่างทีนี้มันก็จะเห็นคุยกับพรหมกับเทวดาแหละ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเทวดาสั่ง เทวดาสั่งไงถอดผ้า เขาก็ถอด ถอดสบงจีวร นะ พอถอดเสร็จมันสั่งให้ใส่ใหม่ก็ใส่อยู่งั้น จริง เนี่ย เอาไปเอามาโอ้ยเก่งรู้ไปหมด ไม่ฟังกูแล้ว เป็นพระอุปถากกูอยู่ดีๆเขาบอกผมขอลาออกจากพระอุปถากมันว่า จริงๆกูบอกไหนละใบสมัครมึง กลางคืนมาต้องเรียกพระมานั่งเฝ้า เยอะพระที่นี่ คือการภาวนาเนี่ยเอาจริงเอาจังมันจะต้องผ่านเรื่องพวกนี้ถ้าขาดประสบการณ์นะ นี่เขาเรียกว่าวิปลาส นะ หรือหลงนิมิต นะ ถ้าอยู่ในความว่างเนี่ยมันจะเข้าไปนิมิต ถ้าเกิดนิมิตเห็นพญานาคมาหาเนี่ยคุยกับพญานาคเอาแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวก็พญาศรีสุโธพญาอะไรเข้ามานะนาโคนาอะไรเขาเนี่ย เยอะ ฮะ ฮะ นะ นี่เป็นอย่างนี้จริงๆฮะ ฮะ ฮะนี่เห็นไหมองค์หนึ่งมาหากูเนี่ยโอ้โหนั่งแป๊บเนี่ยโอ้ไปนั่งคุยกับพรหมชั้นนั้นชั้นนี้มา อ่าก็เลยมาคุยแต่เรื่องกูด้วยนะพรหมพวกเนี้ย จริงๆอาจารย์ศิลป์เนี่ยอ่ะหลวงตาศิลป์เนี่ย เมื่อก่อนเคยเป็นพระกษัตริย์มหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่มากนะมันว่า พรหมอ่ะมันโอ้โหกูนี่ยิ้มเลย <laughs> ดีนะมันไม่ว่ากูเป็นเสนา จริงๆเขาก็มาเล่าให้กูฟังอย่างนั้นอย่างนี้ฮะ กูบอกเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว ฮะ นี่ก็ยังมีอยู่ กูก็ด่ากลับไป หลายองค์ทีนี้ ฮะ นั่งคุยกับเทวดาทีละสามชั่วโมงอะนะ แล้วก็ไม่ไม่ลงใครด้วยนะทีนี้รู้ว่าตัวเองรู้มันจริงนะ มันบอกว่าจากนั้นอย่างนี้มันก็เป็นจริงไงเขาเลยเชื่อ นั่นแหละคำว่านิมิตมันเห็นจริง นะ ก็เหมือนเห็นเลขเห็นหวยนะโยมมันก็ชอบสิ จริงไหม ฮะ ก็พากันหลงลงไปสู่อบาย เห็นไหม นี่ก็จับศึกนี่ครั้งที่สามนะเนี่ย ซึ่งเนี่ยกูบอกห้ามนะให้มันอยู่กับลม อย่าทิ้งลม ถ้าทิ้งไปมันจะหายเลย หายไปก็จะว่าง แป๊บเดียวนั่งแป๊บเดียวทุกวันนี้กูถึงบอกว่าอย่า เห็นไหมทิศอ้วนที่อยู่ผู้ผู้ชาย โอ้โหนั่นก็หนัก นะเมื่อก่อนเป็นมือหนึ่งเลยนะภาวนานั่นนะ ไม่นานก็อุ้มกินนารีเห็นไหม หุ่นกินนารีแล้วก็มาจุดบุหรี่ให้มันสูบ ต้องเอาไปไว้ที่เดิมอย่างเงี้ย
มันสิตัวคนก็ไหวมันเกิน
อ่า รดน้ำต้นไม้รดรดไม่ใช่ว่ารดต้นไม้ที่มันเป็นรดต้นมันตายอ่ะเผื่อมันออกยอดอย่างเงี้ยโอ้น้ำก็จนหมด นะ มีหลายคนเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ในวัดเนี่ย
แต่กี่ว่ายังไป
ต้องพยายามแก้ไข
กินนาลีไปใส่กินนาลี
ฮะ จะไม่มันถึงมีครูบาอาจารย์ไง ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยไปใหญ่เลยยิ่งมีคนเคารพนับถือเข้ามาถึงนะ ฮะ เป็นผู้วิเศษวิโสไปเลย ฮะ ฮะ จะบอกให้ มีหลายองค์นะพระอยู่นี่ ฮะ กูก็ด่า
ก็ไม่เหลือด้วยค่ะเอาไปเป็น
โอ้นี่ไม่ชีเลิศนี่ก็โอ้โห ถอดจิตไปผสมพันธุ์กันกับพระ จริงๆ อ่าไม่เลย พอสักพักมากราบลากูบอกว่าขอกราบลาหลวงตาไปคลอดลูกว่ะโอ้ย อ่า